ภายในเรื่อง Tom and Jerry แมวไล่จับหนูในตำนานที่ reboot กันรัวๆและอยู่มานานกว่า 80 ปีเนี่ยแน่นอนมันมีตัวละครสมทบเพิ่มเข้ามามากมายที่ต่างก็สลับหน้ากันมาผลัดเปลี่ยนไม่ใช่มีแค่2ตัวละครหลักเท่านั้นนะครับและเชื่อว่าถ้าเราพูดถึงตัวละครประกอบที่เข้ามาทำให้เรื่องราวมีสีสันมากขึ้นทุกคนจะต้องคิดตรงกันอย่างน้อย 80% แน่นอนและใช่ครับตัวประกอบที่คนดูหลงรักที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือเจ้าหมานักกล้ามตัวนี้นั่นเองครับ Spike เนี่ยถือเป็นตัวละครสมทบยอดเยี่ยมที่ควรจะมอบรางวัลนักแสดงสมทบให้เจ้าตัวมากๆนะครับเพราะโผล่มากี่ตอนก็สนุกทุกตอนเลยและก็มักจะโดนเป็นเหยื่อล่อให้เจ้าแมวกับเจ้าหนูมันหลอกใช้อยู่เรื่อยและนั่นแหละคือเสน่ห์ของพี่แกเลยสำหรับ Lost in Toon Profile ใน EP นี้เราจะไปทำความรู้จักกับ Spike หมาบูลด็อกสุดแกร่งเพิ่มเติมกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างและก็หวังว่าจะช่วยให้พวกเราหายคิดถึงการ์ตูนเก่าได้บ้างก็ยังดีนะครับ Spike Bulldog เป็นพี่หมาบูลด็อกตามชื่อเลยนะครับเขาเป็นตัวละครประกอบในแฟรนไชส์ Tom and Jerry ที่ไม่มีทางที่แฟนๆไม่รู้จักอย่างแน่นอนหรือสำหรับมุมคนทั่วไปอย่างน้อยก็ต้องเห็นพี่แกผ่านตามาบ้างแหละโดยตัวละครนี้นั้นสร้างสรรค์โดยวิลเลียมฮันนากับโจเซฟบาบาร่าสองผู้ให้กำเนิดฮันนาบาบาร่าสตูดิโอและก็พวกสกูบี้ดูนั่นเองแหละครับ Spike นั้นเป็นสุนัขพันธุ์บูลด็อกอังกฤษสีเทาหรือในบางเวอร์ชั่นก็จะออกสีน้ำตาลบ้างเขาปรากฏตัวอยู่ในการ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่ที่เรียกว่าออกมาหลายภาคมากๆโดยที่ Spike นั้นจะมีมิตรภาพอันดีกับเจอรี่แต่กลับกันเขาเป็นศัตรูตัวฉกาจของทอมครับเพราะแมวกับหมาไม่ถูกกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ก็มีบางเวอร์ชันเหมือนกันที่ Spike จะเข้ามาเป็นศัตรูของทั้งคู่กลายเป็นศึก3ทางเลยทีเดียวอย่างที่เราเห็นในทอมแอนด์เจอรี่ตอน Dog Trouble จากปี 1942 ที่เราจะได้เห็นทอมกับเจอรี่นั้นได้จับมือกันเพื่อจัดการกับ Spike แล้วถึงค่อยมาตีกันเองในภายหลังไม่รู้มีใครเคยดูกันบ้างหรือเปล่านะเพราะว่ามันเก่ามากๆความสัมพันธ์ระหว่าง Spike กับทอมแอนด์เจอรี่นั้นเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นอยู่กับบทและเรื่องราวในภาคนั้นๆแต่โดยรวมแล้วเนี่ย Spike เนี่ยเขาไม่ชอบทอมสักเท่าไหร่นะครับจะกี่เวอร์ชันก็จ้องจะเล่นงานพี่ทอมลูกเดียวเลยแต่จะบอกว่าทอมอ่ะมันน่าโดนไหมก็น่าโดนอยู่นะครับเพราะไอ้เจ้าทอมเนี่ยมันก็คอยจ้องแต่จะก่อกวนชีวิตของ Spike กับลูกชายของเขาอย่างไทตลอดเวลาโดยเราจะได้เห็นในตอน The Truth Hurts ตอน Pet Peeve และตอน Hiccup Pup ที่เป็นเวอร์ชั่นที่ Spike อยู่บ้านหลังเดียวกับทั้งคู่และดูจะ soft ที่สุดแล้วเพราะพี่แกมีลูกอยู่ด้วยและก็ญาติดีกับทอมมากๆนะครับสังเกตจากหน้าได้เลยพี่แกจะดูหน้าตาใจดีมากๆแต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ก็จะสะบั้นลงเพราะว่าทอมอ่ะมันชอบก่อเรื่องให้พี่บูลด็อกตัวนี้หงุดหงิดอยู่เป็นประจำจนต้องไล่ล่าทอมกับเจอรี่ในตอนท้ายเสมอซึ่งส่วนหนึ่งก็เพราะทั้งคู่เนี่ยมันชอบมาป่วนไทเจ้าบูลด็อกลูกชายของเขาด้วยนี่แหละพี่แกก็เลยขึ้นง่ายนะครับ โดยพื้นฐานแล้ว Spike เป็นหมาใจดีนะครับ feel แบบคุณพ่อที่แสนจะอบอุ่น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครมายุ่งกับเจ้าไทพี่แกก็จะเดือดแทนลูกตลอด และหลาย ๆ ครั้งเลยเราจะเห็น Spike ผู้หวังดี ถูกทำลายความเชื่อใจจากไม่ก็ทอมหรือก็เจอรี่เสมอ เหตุเพราะความบาดหมางส่วนตัวของแมวกับหนูซะงั้น เพราะขณะที่พี่แกเป็นคนกลางไม่รู้อิโหนอิเหน่แต่มักจะถูกเสี้ยมให้ตีกับอีกฝ่ายอยู่เรื่อย เหตุเพราะใจดีจนเกินไปนั่นแหละครับ ถึงขนาดที่บางทีนะ เจอรี่ใช้ประโยชน์จากความสนิทชิดเชื้อกับพี่แก เข้ามาหลบในบ้านหมาของ Spike กับไทก็มี ก็เลยมักจะมีปัญหากับทอมอยู่ตลอด ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ผมน่ะเป็นคนดี แต่โลกมันสอนให้ผมร้ายซะอย่างนั้น Spike นั้นเป็นหมาพันธุ์ใหญ่ที่ร่างกายกำยำมากๆครับ feel แบบหมานักกล้ามเลย แต่ว่าพี่แกมีนิสัยที่ใจดีขี้เล่นและก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ เขาเนี่ยเป็นหมาที่ว่องไวและแข็งแกร่งก็จริงนะครับ แต่กลับมีจุดอ่อนที่ฮาสุดๆก็คือเขาเนี่ยเป็นหมาที่หวงกระดูกมากๆ คือแบบเห็นกระดูกไม่ได้เลย จะกระโจนเข้าใส่อย่างเดียว ซึ่งพี่แกรักถึงขนาดเก็บเอาไปนอนกอดไว้เลยนะครับ แล้วถ้าใครขโมยมันไปจากหน้าตาใจดี หน้าพี่แกก็จะบูดบึ้งตึงแบบนี้เลย ซึ่งมันเป็นจุดอ่อนที่สำคัญมากๆ เพราะไอ้เจ้ากระดูกเนี่ยมันจะถูกแกล้งขโมยไปบ่อยจัดๆเลยอะแถมอีกอย่างหนึ่งที่แกแพ้แบบแพ้ทางสุดๆนะ ก็คือ Spike เป็นหมาที่บ้าจี้ครับ และหลายๆ ครั้งเลย ก็จะแพ้เพราะโดนจักจี้นี่แหละ เรียกว่าน่าสงสารเขาอยู่นะครับ โดยตลอดเรื่องราวบนหน้าประวัติศาสตร์การ์ตูนเนี่ย Spike ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในแฟรนไชส์ทอมแอนด์เจอรี่มากๆ เขาปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะหมาพันธุ์บูลด็อกที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยแหละครับ ตั้งแต่ตอน Dog Trouble ใน Tom and Jerry ฉบับปี 1942 นู่นเลย ที่เรียกว่ามีสไตล์การออกแบบที่สมจริงมากๆ ไม่ได้ดูแฟนตาซี แต่ดูเหมือนหมาจริงๆเลยมากกว่า เพราะเขายังพูดไม่ได้ และมีนิสัยที่ดุร้ายมากๆ แถมยังเดินสี่ขาอยู่เลยด้วย และนั่นก็เป็นเหตุให้ทอมกับเจอรี่เนี่ยต้องร่วมมือกันปราบ Spike นั่นเองจนต่อมา Spike จะมีบทพูดครั้งแรกในตอน The Bodyguard และได้มีการปรับเปลี่ยนให้เขากลายเป็นหมาใจดี พูดได้ และก็มีท่าทางเหมือนกับคน ซึ่งตอนนี้เขาจะเป็นพันธมิตรกับเจอรี่ด้วย เพราะเจอรี่ช่วย Spike ไว้จากการถูกจับขัง พี่หมาก็เลยตอบแทนด้วยการสัญญาว่าเขาจะเป็นดั่งผู้พิทักษ์เจอรี่ เขาจะมาหาเจอรี่ทุกครั้งที่ต้องการการช่วยเหลือ เพียงแค่ผิวปากเรียกเท่านั้น เขาจะมาตรงหน้าทันที เราก็เลยได้เห็นเขาพูดทั้งตอนเลย แต่สุดท้ายพี่แกก็จะถูกจับไปอยู่ดีนะครับ เป็นซีนที่ตอนเด็กดูนะ บอกเลยว่ารู้สึกเศร้ามากๆเลยครับแต่ต่อมาในตอน Fit to be Tied Spike จะกลับมาเป็นผู้พิทักษ์ของเจอรี่อีกครั้ง หลังจากพี่แกถูกหมุดตำเท้าเข้า และเจอรี่ก็ผ่านมาช่วยเอาไว้พอดี Spike เลยตอบแทนด้วยการให้กระดิ่งเอาไว้อันหนึ่ง และถ้าสั่นกระดิ่งปุ๊บ เขาจะรีบมาหาทันที ตลอดทั้งตอนเจอรี่ก็จะอุ่นใจที่มี Spike คอยเป็น backup เสมอ แต่วันหนึ่งข่าวในหนังสือพิมพ์กลับบอกว่าหมานั้นมีภัยจำเป็นต้องล่ามเอาไว้ทุกบ้านนะ ทอมก็เลยสบโอกาสนี้ล่ามเชือก Spike เอาไว้ได้ พี่หมาของเราก็เลยไปช่วยเจอรี่ไม่ได้ แต่สุดท้ายข่าวดันกลับคำว่าหมาควรได้รับอิสรภาพ ทีนี้ Spike ก็เลยกลับมาช่วยเจอรี่ด้วยการฟาดแบบดังลั่นไปแบบนี้เลย ในต่อๆมาเราก็ยังจะเห็น Spike เป็นมิตรกับเจอรี่เรื่อยมานะครับ เหมือนในตอน The Invisible Mouse ที่เจอรี่ล่องหนได้จากหมึกล่องหน เจอรี่ก็เลยล่อทอมไปให้ใกล้กับ Spike และเอาไม้กอล์ฟฟาดหัวพี่แกอย่างจัง จนพื้นบ้านเนี่ยแตกเลย แล้วก็ใส่ร้ายว่าเป็นฝีมือของทอม ซึ่ง Spike ก็เชื่อแบบนั้นแบบสนิทใจ เพราะเห็นทอมยืนอยู่ตรงนั้นตัวเดียวนั่นแหละ ซึ่งตลอดหลาย ๆ ตอนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีอยู่แค่ไม่กี่ตอนเองนะครับที่ Spike จับมือกับทอมเพื่อล่าเจอรี่ ซึ่งก็คือตอน Hiccup Pup ที่ไทกับ Spike สะอึกกันหนักมาก แต่สุดท้ายทอมดันรักษาให้ทั้งคู่หายสะอึกได้แบบไม่ตั้งใจเสียงั้น Spike ก็เลยจับมือกับทอมในตอนนี้แทน เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยดู แล้วก็ติดอยู่ในความทรงจำกันแน่ๆใช่ไหมล่ะครับ นอกจากมุมร้ายๆเนี่ย Spike ก็เริ่มโชว์ให้เห็นด้านที่อ่อนโยน และน่าเห็นใจอยู่ไม่น้อยนะครับ อย่างในตอน Pet Peeve พี่แกยอมหอบข้าวของออกจากบ้านไป แทนที่จะเป็นทอมที่มันตีบทเศร้า แต่สุดท้ายก็มารู้ว่าโดนทอมหลอกตีสองหน้าซะงั้น หรือในตอน The Truth Hurts ที่ Spike จะขอเป็นตัวกลางให้ทอมกับเจอรี่ และตัวเขาเนี่ยลงนามสงบศึกเพื่ออยู่บ้านหลังเดียวกันอย่างมีความสุขน่าจะดีกว่านะ ซึ่งเราก็จะเห็นทั้ง 3 แบ่งอาหารเท่าๆกัน แบ่งพื้นที่นอนเท่าๆกัน มีอะไรหรือโดนใครทำร้ายก็จะช่วยเหลือกัน แต่สุดท้ายดันมาวุ่นวายเพราะว่าทั้ง 3 ดันแบ่งชิ้นเนื้อที่ได้มาไม่เท่ากันเนี่ยแหละครับ แถมไอ้เจ้าทอมยังเผลอทำชิ้นเนื้อก้อนโตตกท่อไปอีก Spike ก็เลยไม่เอาและฉีกสัญญาทิ้งและกลับมาตีกันสามเศร้าเหมือนเดิม Spike นั้นได้ปรากฏตัวในทอมกับเจอรี่หลายตอนมากๆ หลังจากนี้ครับในฐานะแขกรับเชิญที่มาตัวคนเดียวจนกระทั่งในปี 1949 ก็ได้มีการเปิดตัวตัวละครที่ชื่อว่าไทซึ่งเป็นลูกชายของ Spike นั่นเองทำให้ภาพจำของหมา2ตัวพ่อลูกติดตาคนดูยุคนั้นเป็นต้นมา และการมาถึงของไทหมาบูลด็อกตัวน้อย ก็ส่งผลให้ character ของ Spike เนี่ยได้ถูกปรับเปลี่ยนไปพอสมควรเลยครับ เขาจะดู soft ลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อมีลูกอยู่ด้วย ซึ่งนี่ก็จะเป็นครั้งแรกด้วยที่ Spike มีชื่อนะครับเพื่อให้คล้องกับลูกชายของเขาที่ชื่อว่าไทนั่นเอง เพราะก่อนหน้านี้พี่แกยังไม่มีชื่อนะครับ เรียกว่า 2 ตัวละครนี้กลายเป็นแขกรับเชิญยอดนิยมในเวลาเพียงไม่นาน เพราะแต่ก่อน Spike อยู่ตัวคนเดียวก็จะโดนหลอกด้วยวิธีสารพัดใช่ไหมแต่รอบเนี้ยพอมีลูกพวกทอมกับเจอรี่มันก็จะใช้จุดนี้เพื่อยั่ว Spike ให้โกรธง่ายขึ้นแทน ด้วยการเข้าถึงตัวไทลูกชายของเขานั่นเอง ซึ่งก็ดูพี่แกจะโมโหง่ายกว่าปกติด้วยนะ ก็คนมันรักลูกนะครับความนิยมของสองหมาพ่อลูกนั้นจะได้รับผลตอบรับที่ดีเสมอมา จน MGM เนี่ยผลิตการ์ตูนเรื่อง Spike and Tige ออกมาให้เลยในปี 1957 แต่ว่าสิริรวมแล้วโชว์ของเขาทั้งคู่เนี่ยกลับมีเพียงแค่ 2 ตอนถ้วนเท่านั้นตลอดการฉาย เพราะว่าฉายมาได้ไม่นานทางสตูดิโอการ์ตูนของ MGM ก็ปิดตัวลงซะงั้น จนทาง Hanna-Barbera ได้มารับช่วงต่อไปปรับปรุงเพิ่มเติม และเปลี่ยนหน้าตาตัวละครให้กลายมาเป็นเรื่อง Uggy Doggy และ Doggy Daddy แทน ซึ่งต่อมาก็จะกลายเป็นหนึ่งในผลงานที่ประสบความสำเร็จครั้งแรกๆเลยสำหรับ Hanna-Barbera Productions ที่ย้ายออกมาเปิดสตูดิโอเป็นของตัวเองนั่นแหละครับ โดยชะตากรรมของสองพ่อลูกหมาบูลด็อกตอนนี้เรียกว่าถูกโฮเอาไว้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลย และก็ทำให้ทั้งคู่นั้นหายหน้าหายตาไปกว่า 13 ปีเต็ม จนได้มาโผล่ใน Tom and Jerry อีกครั้งในช่วงปี 1970 อย่าง The Tom and Jerry Show The Tom and Jerry Comedy Show และ Tom and Jerry Kids ในช่วงปี 1980 ครับ ซึ่งในภาคเด็กเนี่ยเราก็จะเห็นทอมกับเจอรี่เป็นเด็กใช่ไหมแต่ว่าพวก Spike กับไทนั้นกลับอายุเท่าเดิมซะงั้น เราก็เลยได้เห็นไทอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกับทอมนั่นเอง Spike นั้นยังเคยปรากฏตัวสั้นๆในภาพยนตร์ Matinee Mouse ของ MGM Animation Visual Arts ในปี 1967 ด้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นการนำ footage จากตอน Love That Pup และ The Truth Hurts มาใช้ซ้ำ และมาเพิ่มแอนิเมชันใหม่เข้าไปในมุกตลกตอนท้ายเท่านั้นเอง ภาพมันก็เลยจะดูคุ้นๆหน่อย โดยที่ต่อมานั้น Spike จะยังคงปรากฏตัวใน The Movie แบบยาวเรื่อง Tom and Jerry ที่ออกฉายในช่วงต้นปี 2000 ด้วย และสุดท้ายก็คือภาค Tom and Jerry Tales ที่ Spike ก็ยังจะได้รับเชิญไปอยู่ครับจนกระทั่งล่าสุด Spike กับไทลูกชายของเขายังได้ปรากฏตัวเป็นตัวละครหลักในซีรีส์ reboot ล่าสุดด้วย ซึ่งก็เป็นครั้งแรกเลยที่ทั้งคู่ไม่ใช่ตัวประกอบอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นตัวหลักไปเลยนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับ Spike ยังมีไปปรากฏตัวในภาพยนตร์ live action ในปี 2021 ของ Tom and Jerry ด้วยนะครับ เราก็เลยได้เห็นพี่แกในฉบับ 3D แบบสมจริงขึ้นแบบนี้เลย ทีนี้เรามาดูในด้านนิสัยใจคอของ Spike พี่หมาใจดีของเราบ้าง คือจะบอกว่าเป็นคุณหมาใจดีก็แปลกๆ เพราะหลายๆ ครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นเขาหัวร้อนซะมากกว่า และมักจะใช้กำลังตัดสินปัญหาด้วย เพราะว่ามันเป็นนิสัยดั้งเดิมของบูลด็อกอยู่แล้วนะครับ แถมเขายังมีนิสัยที่ไม่ชอบหน้าแมวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยนะ เป็นภาพที่เรามักจะเห็นชินตา ที่เป็นภาพของหมาไล่จับแมวในการ์ตูนหลาย ๆ เรื่องนะครับ ตรงจุดนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เจอรี่ชอบหลอกใช้เขาเป็นเหยื่อล่อ เพื่อให้เข้าไปตีกับทอมแทนนั่นเอง แต่แม้จะไม่ถูกกับทอมแล้วก็ตีกันอยู่เรื่อย ก็ใช่ว่า Spike จะญาติดีกับเจอรี่เสมอไปนะครับ มันก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่ Spike กับเจอรี่ไม่ลงรอยกัน และหันไปร่วมมือกับทอม บ่งบอกว่าพี่แกเนี่ยพร้อมเปลี่ยนพรรคพวกได้เสมอตามแต่สถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนั่นเอง โดยเฉพาะเมื่อต้องเลือกข้างที่ทำให้ลูกชายของเขาอย่างไทไม่เป็นอันตราย เพราะ Spike เนี่ยเป็นคนที่รักลูกมากๆครับ เขาจะเป็นพ่อหมาผู้แสนอบอุ่นเสมอ เวลาอยู่ใกล้ลูก และทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกสบาย ถึงขนาดบางทีพี่แกใส่ร้ายทอมให้เดือดร้อน เพื่อจะได้อยู่สบายกับลูกในบ้านหลังที่อยู่อีกด้วย Spike นั้นมักจะสวมบทเป็นนักมวยกล้ามโตเสมอ เวลาถูกศัตรูเข้ามาก่อกวน และเขาเป็นหมาพันธุ์บูลด็อกที่บ้าใช้แต่กำลังก็จริงนะครับ แต่ Spike ก็ฉลาดพอที่จะใช้สิ่งของต่างๆในสภาพแวดล้อมรอบๆ เพื่อต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามด้วย หลายๆ ครั้งเขาเลยได้เปรียบศัตรูทุกตัวไม่ว่าจะเป็นหน้าไหน แต่สุดท้ายแล้วก็จะมาแพ้เพราะความบ้าเลือดของตัวเองทุกทีนั่นแหละนะครับเอาจริงๆ Spike เนี่ยไม่ได้เหม็นหน้าทอมเพราะพี่แกเป็นแมวกับหมาเท่านั้นหรอกนะครับ แต่มันเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดซะมากกว่า พอทั้ง 3 รวมถึงเจอรี่ด้วยต้องมาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันทำให้เวลาเดินผ่านกันเนี่ยก็มักจะเขม่นกันอยู่เรื่อย โดยเฉพาะทอมอยู่ดีๆก็ชอบไปแกล้งยั่วโมโห Spike ให้โมโหแล้วก็ให้หัวร้อนหมาจะนอนก็ไม่ได้นอน แถมยังมาแกล้งลูกของ Spike อีก เหตุเพราะเจ้าทอมมันจะใช้ความเดือดของ Spike ให้ไปตามตบเจอรี่แทนนั่นแหละ คือเอาง่ายๆนะครับทอมกับเจอรี่มันปั่นกันไปกันมาใครยุ Spike ขึ้น ฝั่งนั้นก็จะได้เปรียบไปเลย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นเจอรี่ที่ชนะศึกแย่งตัว Spike กันนะครับ แต่ทว่าในซีรีส์ The Tom and Jerry Show ตัวของ Spike ได้เรียนรู้ว่าบางครั้งเนี่ยเจอรี่ก็มีส่วนในการขัดจังหวะช่วงเวลาของเขากับลูกด้วยเหมือนกันนะครับทำให้มิตรภาพของเขากับเจอรี่ก็เริ่มสั่นคลอนลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดเขาก็ตัดสินใจยุติมิตรภาพนี้ลงบ้างแต่แม้มิตรภาพของพวกเขาจะขาดสะบั้นไปแล้วแต่ Spike ก็ยังจะคงเป็นมิตรกับเจอรี่อยู่บ้างนะครับซึ่งก็ถือว่าดีกว่าทอมมากๆแล้วแหละนะทีนี้เรามาดูเรื่องรูปร่างหน้าตาของพี่หมานักกล้ามตัวนี้กันบ้างครับ Spike เนี่ยเขาเป็นสุนัขพันธุ์บูลด็อกตัวใหญ่ที่มีกล้ามเป็นมัดๆเลยเขามีขนสีเทาและสวมปลอกคอสีแดงแบบมีหนามแหลมเหมือนกับพวกชาวร็อกด้วยนะครับโดยในบางเวอร์ชันเนี่ยเขาจะมีขนสีเทาอมน้ำตาลและมีลวดลายสีน้ำตาลอ่อนพาดตัวอยู่บ้างในบางเวอร์ชันนะครับขนของ Spike ก็จะเป็นสีเทาอ่อนในขณะที่ลวดลายใต้ท้องจะเป็นสีขาวโดยหูของ Spike เนี่ยจะมีปลายแหลมและมีสีชมพูด้านในส่วนหางก็เรียกว่าเรียวเล็กและแหลมแถม Spike นั้นยังมีรอยสักรูปสมอที่แขนซ้ายด้านบนตามที่เห็นในตอน Quiet Please ด้วยเลยครับคือเรียกว่าเป็นหมาชาวร็อกที่บาเล่นกล้ามและดุดันสุดๆนั่นเองแหละครับแต่แค่รูปร่างภายนอกนะครับแต่ความจริงพี่แกเป็นหมาที่ใจดีมากๆและต่อไปนี้ก็จะเป็นข้อมูลและเกร็ดน่ารู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Spike นะครับใครที่คิดถึงหรือเป็นแฟนตัวยงของพี่แกเนี่ยห้ามพลาดช่วงนี้เด็ดขาดเลยนะครับอย่างที่รู้กันว่าส่วนใหญ่ Spike จะเป็นมิตรกับเจอรี่ใช่ไหมแต่ว่าในซีรีส์ reboot ล่าสุดอย่างภาค The Tom and Jerry Show ในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่าเจอรี่นั้นคือผู้ก่อความวุ่นวายตัวจริงไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายเขาทำร้ายลูกชายเขาและยังใส่ร้ายทอมอีกด้วยพี่แกก็เลยเลิกเป็นเพื่อนกับเจอรี่ไปเลยแต่มันก็แค่ช่วงหนึ่งนะครับสุดท้ายก็กลับมาญาติดีกันเหมือนเดิมใน Tom and Jerry ตอน Fit to be Tied ในช่วงปี 1952 เนี่ยเราจะเห็น Spike เป็นแฟนตัวยงของมวยปล้ำอาชีพด้วยนะครับและเขาก็แสดงเทคนิคการปล้ำมวยปล้ำให้ดูอยู่บ่อยๆซึ่งทั้งหมดนั้นล้วนเป็นมวยปล้ำที่เขาดูผ่านทางโทรทัศน์มาทั้งนั้นและก็จดจำก่อนนำไปใช้ด้วยนั่นเองในตอน Double Dog Trouble แสดงให้เห็นว่า Spike นั้นชอบเต้น River Dance และก็ทำได้ดีมากๆนะครับคือเรียกว่าเป็นหมาที่พลิ้วสุดๆไปเลยแหละในตอนเดียวกันเราจะรู้ว่า Spike เป็นหมาที่ไม่ชอบคอร์นบีฟและกะหล่ำปีบนพิซซ่าเรียกว่าเป็นเกร็ดนิดๆหน่อยๆที่อยากให้รู้นะครับโดยตัวของ Spike นอกเหนือจากเรื่องทอมกับเจอรี่แล้วเขายังเคยไปปรากฏตัวในภาพยนตร์การ์ตูนตั้งแต่ยุค 80 ที่มีตัวละครสุนัขบาสเซตฮาวเป็นตัวละครหลักนะครับโดยหมาตัวนั้นมันก็คือดรูปี้ซึ่งเป็นตัวละครการ์ตูนของ MGM ที่ได้รับความนิยมในระดับที่ทุกคนเห็นหน้าก็ต้องรู้เลยว่าไอ้เจ้านี่มันคือดรูปี้นั่นแหละซึ่งการมารวมตัวกันของทั้งคู่เนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนั้นกลายเป็นเวอร์ชั่นที่มีหมามึนๆ2ตัวมาเจอกันกลายเป็นสุดยอดการ์ตูนที่มึนมากๆเลยแหละครับและเหล่านี้ก็คือข้อมูลทั้งหมดของเปิดประวัติ Spike พี่หมาบูลด็อกตัวประกอบที่พวกเราหลงรักกันแล้วนะครับหวังว่าดูคลิปมาถึงตรงนี้ทุกคนจะหลงรัก Spike และคิดถึงเขามากกว่าเดิมอ่ะเนาะ และก่อนจากไปนะครับ อยากให้ทุกคนบรรยายความรู้สึกที่มีต่อ Spike ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าเจอเขาตอนไหนหลงรักเขาตอนไหน หรือว่าอาจจะไม่ชอบหน้าเขาตรงไหนก็ยังได้ ยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างนะครับ และก็ขอเพียงแค่คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็เพียงพอนะ แล้วพวกเรามาพบกันใหม่ในเปิดประวัติ EP ถัดไปครับ